ได้โดนเด้อคุณครูสิทัก
ครับ เอาไหนเอาเนื้อยัง
เออเออ
เอาเนื้อยังพี่
ครับ
อันนี้เฮียถึงก่อนจำได้
เออจำได้ได้มาถือ
เดี๋ยวมันนี่สิมาเอาเนื้อยังพี่เอาเนื้อแบบใด
เนื้อก้อยตัว
ปล่อยเนาะ
ทายเลยทายยังยัง
เอาสิไปลาบเลือดเนาะ
แล้วนั่นปีใหม่ป่ะ
โลนึง
ครับผม วันนี้บรรยากาศปีใหม่ต้อนรับ เฮียเก่งครับจากชลบุรี <laughs> เอาเนื้อก้อยโลนึงครับผม
ครับ
กินดึบๆเลยวะ
นี่ครับพอถึงสุดยอดมากเลย
เนื้อไหมสุดยอดเลยวะ
หมอพอถึงสิมีให้ชิมตับเด้ปกติ
ต้องเป็น ต้องเป็นคนไทยซิม
เว้ยแขกผู้มาเยือนแล้วเนาะ <laughs> แอนแต่มื้อนี้ขาดนายออนทัวร์ครับมื้อนี้นายออนทัวร์น็อกแล้ว
เอาสัตว์เลย
เพิ่นไปใส่ล่ะ
มันเมาเหรอครับมื้อนี้เพราะว่ารับงานหลายมื้อ
เฮ้
ครับ เนี่ยพอเราใจดีอยู่แล้ว
ครับลูก
เอาพี่ชิมก่อน เอาก่อนเดี๋ยวผมจะชิมตาม
มาจะชนพุ่นบ่
แมนครับชลบุรีครับผม
เอากินมาเป็น
เออ มาแต่ละคนเมื่อกี้นี่มาจากพัทยา
เดี๋ยวได้ไอ้ไทย ไอ้กินมาเป็น
อีหลีบอกพี่
อีหลีกินมา
มา
ไอ้มาแต่ก้อยซื้อ เอายัง
เอา พอเราใจดีมากเลย อืมสุดยอดมากครับ ถ่ายเอาคนอยู่บนนี่
เห็นเห็นเห็น
เห็นอยู่บ่
เห็นเห็นแล้ว
เอาเฮ้ยพี่
เห็นเห็นเห็น อันไอ้พวก
ครับเฮียเก่งครับ ต้อนรับพี่เล่ามือนี่ สิพากัน ก้อย
อีหลีบ่ได้กินได้
กินหวานหวานครับ
คนลุก
เอาพี่
อ๋อแค่นี้ก็เพิ่งอันนี้โว้ย
บอกอ่าขอบคุณพอแล้วจ้ะ
โหดไล่นี่เลยกินไหม
ซิมคำเดียวพอจ้ะ
อีกว่าจะคำนะ
ไอ้แล้วบอกไอ้แล้วบอกเออ
เอาให้โตไหมให้โตไหม
หมอผมพอแล้วที่ไอ้ เนี่ยมิงกันกินตับด้วยประเทศนี้ ครับเพิ่นมีขาสดๆเห็นบ่ข้างหลังครับ
อืม เป็นลูก
เดี๋ยว
กิโลนึง
นี่ครับร่วมกันเป็นโตแบบนี้เลยได้ให้เบิ่งอีกข้างในรอบนึง นี่ครับ ให้ชมบรรยากาศแค่นี้พอครับ <laughs> ครับผม เอาก้อยอย่างเดียวเอาย่างบ่
บ่เอา เนื้อย่างบ่
บ่ละเขาเขาเขาจะกินอัน
เอาเอ็นมันบ่
วงริ้วก็ได้ตัวลูกไปย่าง
เนี่ยเอาไหน
พอน้ำกิโลสองร้อยธรรมดาสองร้อยห้าสิบ ริ้วมัน ไปย่างมันสิคือเสือมัน
นี่ อืม เอาเลยพี่
จะก้อยพอ
ว้ากินก้อยบ่โอเคครับ
ก้อยกับซุป
หอมบ่ค่ะ
บานหอมเอาครับเอาหอมน้ำ
ได้แล้วนะจ๊ะ หอมอยู่ข้างหน้า
ครับผม
โอ้มีเครื่องหัวครบเลยครับโน่
หลาก็เรียกเอาผักหอมน้ำ ครบ หอมร่วมละเพื่อนเห็นไปแล้วเออ นี่ตอนรับเฮียเก่งครับ
นี่พวกนี้นี่ไหม
นี่อยู่บีทำเด็ดมีอยู่อยู่บ้าน
สามสามศูนย์จ้ะ
สามสามศูนย์นะครับ สามร้อยสามสิบบาทครับ
บาท
เดี๋ยวดูแลลูกพี่ครับมึง
ได้พากันนอนมันบ่ลง
ครับธรรมดาธรรมดา
เข้าดาว
เข้าดาวครับเข้าดาว
นี่
เข้าดาว
<laughs> เข้าดาวครับกันเลยมีคนมาซื้อหลายป่ะครับมึง
ตายอยู่เลย ผมมาไป
เจ้าเข้า
โอ้
คนแล้ว
ดาว
หมุนตามกล้องวะครับโน่วะ หมุนตามไอโฟนเจ็ดดีวะ
สามร้อย
สี่สิบจ้ะ
สี่สิบครับผม
ขอบใจจ้า
หมุนตามกล้องอีดี แบบนี้
ใส่ผู้ใดอยู่นี่หน้าตาผู้ใดเงินแหละเงินทอนพี่เอาให้นะ เก็บเลยครับ
ขอบใจมากมาก
เอาเนื้อพ่อ เก็บผมไป โอเคครับผมเอาเนื้อพ่อเลยครับตับ
ครับลูก
พี่เราประกาศชิมน้ำ <laughs> ขอบคุณมากๆครับเราถึงแง่ในสุดยอดมาก เดี๋ยวก็มีแฟนคลับตามมาชิมน้ำเรื่อยๆครับผม
ครับ
ขอบคุณครับผม
ได้ขายใช่
นี่ครับ ถือมาสดๆแล้วมาหั่นครับเดี๋ยวรอเบิงแม่ครัว จากชลบุรีนะครับอืม นี่ให้เก่งครับกำลัง รอเบิงครับเขาเอิ้นหยังนี่ เสียดหยังก้อย
ก้อยแซ่บลืมผัว
ไก่แสบลืมบัว โอเคครับรอเบิงครับผม ตามไฟดับครับ สุดยอดมาก
ก้อยไรบันนี้บอกว่าอะไรเนาะ
ก้อยหลายบ่แซ่บเอาก้อยพอดี เสียนี่ถ้าก้อยพอดีมันสิแซ่บเออเอาเครื่องในนำ
นาน
เรียบร้อยนี่แหละจั่งแซ่บ
แม่ครัวเสาเขียดเราจำ
ถ้าจามแซ่บครับ อันนี้เขาเอิ้นคันแทนาครับผม
อันนี้บ่
อืมนี่แหละคันแทนา นะครับ มันแซ่บสุด
โอ๊ย
แล้วก็มีเลือดมีบีมีขี้เพี้ย
งานนี้ไม่มีตับนะคะ
เอาตับเอาตับเอาตับนะ
โอ้ยไม่กินตับอ่ะ
เอาโลดต้องมีต้องแซ่บ
ไฟดำยังบ่ นัวไฟดำยังสิลวกไหมจุไหม
หนูไม่กินตับไง
มีดังไฟไปแล้วพี่ข้างหลัง เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดตัว
ย่างสิผม
บ่จุจุไหมลวก
ถ้าจู้นี่บ่ต้องลวก
ลวกจังหน่อย
เห็นมัน นี่ครับ ซกเล็ก มือไฟดับ <laughs> ใส่เลือดลงไปแล้วครับ แล้วก็ตามด้วย ขี้เพียอ่อน
มันอาจจะอ่อนนะสีขนาดเนี้ย
ต้องอูก่อนเด้คันรุ่นนี้
บ่บ่
เดี๋ยวใส่หลายซะ
เสียของ
แม่ เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่นะครับวันนี้ <laughs> อันนี้พี่ครัว
เอาเพิ่นบอกเดี๋ยว
เออ
ถ้าเป็นว่าเสียงแข็งครับเพิ่น เอายังไปใส่นั่น
บอกเสียงดังนิดหน่อยเขาให้อีกหน่อยนี่ <laughs> ไฟดับครับตอนนี้เขายัง ซอยหอมมาที่สุดยอด
ซอยเหลือหอพร้อม
อืม เขาให้หอมหมดแล้วมื้อนี้
บ่บ่บ่ได้ไกลกัน มันจะผิดกันมันเดียวรถนี่ได้ตีกันนะอยู่ใกล้กันเลย
<laughs> เสียผมนี่ถ้าก้อยแล้วนี่เฮาไปขัวนี่แซ่บอีหลีพี่กินกับผักกะเดานี่โอ้ยสุดยอด แต่ว่าดิบๆนี่ต้องข้าวเหนียวร้อนๆเชื่อผมนี่ถ้าเฮาก้อยเสร็จแล้วใหม่ๆนี่ข้าวเหนียวร้อนๆมาคุยเลยนี่ที่หนึ่ง สำหรับก้อยภาคอีสานบ้านเฮานี่
โอ้ยเก็บหมดนะคันรู้วะ
ครับผมรอเบิ่งบรรยากาศ ก้อย ดึกครับมื้อนี้ประมาณเวลาตอนนี้ตีสอง
ฮะตีสี่ก็ก้อยแจ้ง
ตีโอ้ยไฟมาแล้วครับตอนนี้
โอ้ยไฟใส่สั่นนะกูนี่ดีวะ
เออก็ต้องซองก่อนล่ะใช่ผมนี่ซองซองไปด้วยพี่ มันยังใส
อะไรนะครับต้องอีกบ่
อืม
ไม่พอละเห็นไฟหมดแล้ว
เอาแม่นี่ไอ้เบิ่งในในจอนี่บ่บ่ใสเด้
วัว
ไอ้เบิ่งน้องเขามากินน้ำแล้วถึงเวลาแล้ว แต่เสียอยู่นี่นี่นะครับที่เคยเห็นทายอยู่
แก้วบ่ได้
เอาน้องเขาไปเยอะ ชัดเจนแล้ว
เราไปไล่ แต่ก่อน
โอ้ ยเรากลมนึงรถกินเบิดแล้วน้ำมัน
เบียร์เบียร์พอแล้วเพราะว่ามัน หามาดู
บ่แรงหรอก
เอาแรงยกเว้ย
บ่ แรงมันต้องหัวเสียบลงสิเรา
มันเจียวเสียมึงสั่นมันเฮียเบิร์ดรออยู่นี่ <laughs> แซ่บหรอบ่นี่ครับใส่เกลือแล้วก็
ไม่ใส่น้ำปลาได้ปะ
พริกแล้วก็คั่ว
อู้เนื้อยังดินใส่บ่
หมูสดๆครับ นี่แหละ เมนูเด็ดสำหรับ ต้อนรับเฮียกิ่งกับอัน
เอ้ย
พี่น้องครับอันนี้พี่น้องนะครับนี่
โสดค่ะค่ะ
อีกแล้ว
ค่ะผัวหมาดๆเลย
สวนอีกแล้วก้อยง่อยเลยมันสวนเท่านั้น
ค่ะผัวใหม่ๆหมาดๆเลยค่ะ
เอาอยู่ร่วมกันปากันแล้วครับบ่เป็นหยังครับ
ยังกับปีหน้าเขากลับมาเป็นไอ้ายเป็นน้องเขา
เอาหยังเอานี้วะนี่นี่พี่ครัวที่เอ็น
บ่แม่นหนูหาพริกสดบ่มีหรอ
สำเร็จรูป
อืมมาแล้วทำดูกันขนาดได้ป่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับมัน อิหยังพี่
ก้อยงัวก้อยเด้อก้อยเด้อ
สวัสดีครับมื้อนี้
หัวแม่
ต้อนรับ ไอ้ชายจากกันชลบุรีครับเฮียเก๋ง
อืม
เป็นไงพี่ ว่าบ่แซ่บเบิ่งแหน่เมียบ่เครียดอีก <laughs> เอาเอาก่อน อืม เป็นไงครับ อืม นี่ครับคือก้อยงัวครับเนื้อสดๆซื้อมาจากเขียงใหม่ๆเลย
มันอยู่เนาะ
เนื้อบ้านใหม่ครับ ครับยังเหลือเยอะครับเบิดนี่ก้อยมาอีกอันนี้น้องผู้จากกัน
โอ้ยเจ้าก็ทายอย่าง
หนองบัวลำพู นี่ครับสาวหนองบัวลำพู ชิมไหมครับ เอาพริกโดดบ่ลูกโดดบ่
นี่เด็ก
นี่แหละครับได้กลับมากินก้อยอยู่บ้านเราไปทำงานมันบ่ได้กินจั่งซี้เด้อ ข้าว
นะคะ
ข้าวมีบ่
มันอยู่เนาะ
เนื้อมันสดมันแซ่บ นี่ครับเทิงก้อยเทิงจุครับมื้อนี้
อันนัวน้ำกินได้
นี่ครับ ต้อนรับเฮียเก๋งกับอั่นเจ๊น้องแล้วก็น้องผู้จากหนองบัวลำภูครับมื้อนี้
นะน้ำ
นี่ครับเฮียเก๋ง เดี๋ยวให้น้องน้องผู้ชิมให้นะครับจักคำแหน่
โอ้ย
เว
กินไป้เจ้า
ยเนี่ยมัน
เออเอาเอาดิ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 สดให้อ้ายเบิ่งแหน่เร็ว
ทายเนี่ย
เออ
เอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
จะเป็นคักเนาะ
โอเคครับ
บ่ทายเสียมือกล่อง
ไปหันมาสิไปเบิ่งคลิปเด้หั่นกลับไปพู้นน่ะ
จ้ะ
ใส่ลูกโดดน้ำแดง
กับข้าวอยู่นี่มันหลากหลายเด้
บ่
ป๊าด นี่ ตามตามน้อง
ตำยังค่ะ
ผู้ใดเฮ็ดนี่แซ่บบ่ นี่ครับแม่ครัว เฮ็ดยามใดแซ่บมาก เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งเฮียเก่งชิมเบิ่งก็ได้เป็นจั่งใดครับพี่
อืมอืมอืม
แซ่บอยู่บ่
แซ่บหมด
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดอยู่บ่ บ่สุดยอดเบิ่งแหน่เขาให้หัวเอา เอาชิม
โอ้ยสุดยอดหน่อยฮะ
เอาเต็มช้อนแหม
โอ้ยพอแล้วมันแค่นอืม
ครับผม เอาเลย
ไม่ได้นะกี่บาท
ขาดแต่นายอันทั่วครับมื้อนี้ แซ่บบ่สุดยอด